วันนี้เราจะมาสอนทุกคนนะคะ ในการหาเพชรกัน ตอนนี้นะคะ luknanami ก็มาลงคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บนึงแล้วกันเนาะ <laughs> คือเรายังไม่แต่งตัวเลยเราเพิ่งลงคลิปไปนะคะใน TikTok ก็แบบคือเราก็มีเรื่องยุ่งนะคะ ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ต่อ ต่อไป luknanami จะลงทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแต่งตัว เป็นไงบ้าง <laughs> luknanami ก็เปลี่ยนหน้าใหม่ด้วยนะ เป็นประมาณเนี้ย สวยไหม ก็ค่อนข้างสวยเนาะใช่ไหม เล็บเล็บนิดนึง โอเล็บมาด้วย แล้วก็ใส่รองเท้ากันเนาะค่ะ เออตอนนี้ก็มีคนมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างๆบ้านนะคะ เดี๋ยวเราขอแบบทำทรงผมให้มันแบบ เอานี้กัน ต่อมากดไปที่รองเท้าเลยเราจะ รองเท้านี้เหรอ รองเท้านี้มันเตี้ย รองเท้านี้ดีกว่า อ่า เอารองเท้านี้นะคะ อื่นๆ อ่า เรามีอันนี้แล้วใส่ที่คาดผม เป็นนี้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องประดับนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่ ติ้งนอง ถอดออกเลย อย่างง่ายๆ เรื่องนี้ดี อันนี้ดีกว่า อันเดิมสวยแล้ว โอเค งั้นก็จะยังไม่เริ่มนะคะ เดี๋ยวเราขอแบบใส่แว่น โอเค เสร็จแล้วเนาะ แต่งตัวเสร็จแล้ว กดบันทึกเลยฮะ ต่อมานะคะ เราจะแบบไปหาเพชรกันนะคะ อย่างแรก ให้ทุกคนกดไปที่เหรียญฟรี แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากให้luknanamiสอนอย่างอื่นด้วย ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ต่อมากดไปที่ตรงนี้เลย ต่อมานะคะ ให้ทุกคนนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ กดไปที่ตรงนี้ค่ะ รอสักประมาณหนึ่งเนาะ มันก็น่าจะรอไม่นานมากเนาะค่ะ เพราะแบบ คือมันรอไม่นานมาก ให้ทุกคนเลือกเลยนะคะ ว่าจะเอาประมาณไหน คือluknanamiเคยได้เออห้าเพชรมาแล้วเนาะ เพราะluknanamiอยากได้สี่สี่หนึ่งก็คือชุดนั่นเองก็ได้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเอาประมาณแบบ อ่าราคาต่ำๆแล้วกันเนาะ เพราะแบบมันก็อาจจะไม่ได้สีนั้นก็ได้ เพราะแบบมันทำค่อนข้างยากนะคะกำลังโหลดทำแบบสำรวจ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะรอนะคะ รอแบบรอนานมาก นานมากจริงๆ <laughs> คือมันจะโหลดอยู่นะคะ เพราะน้ำคือน้ำเกือบทำทุกวันแล้วอ่ะ มัน มันก็อาจจะรอช้า ให้ทุกคนนะคะ มั่วๆต่อไปเลยค่ะ <laughs> มั่วต่อไปเลย อ่ะ
แป๊บนึงนะคะทุกคน
ให้ทุกคน นี้ก็ได้รับเพชรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกจากเอ่ออันนี้แล้วก็ออกมาตรงนี้เลยฮะ สุดท้ายเราก็ได้เพชรมาประมาณหนึ่งเพชรแล้วเรียบร้อย อย่างต่อมาให้ทุกคนนะคะ เลือกเสื้อเลยค่ะว่าจะเอาอันไหน เพราะแบบมันเป็นเพชรที่น่าภูมิใจที่สุดนะคะสำหรับตัวเองของเราเราก็แบบ เลือกเสื้อเลยค่ะ ว่าจะเอาเสื้ออันไหนนะคะ ก็สำหรับใครที่เสียดายก็สามารถเก็บเองเอาไว้ได้เลยค่ะ เพราะแบบบางคนคือเขาไม่ได้อยากจะเสียดายนะคะ เขาไม่ได้แบบเสียดายไปทั้งสิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวคือเมื่อกี้คือนำเอา iPad ขึ้นมาเพราะน้ำแบบ มาบวก น้ำบอกแล้วว่าน้ำไม่เก่ง ไม่เก่งคณิตมากๆ ถ้ามาถามคณิตกับลูกน้ำไปถามคนอื่นเองดีกว่า <laughs> เอาอันไหนดีเนาะเฮ้ยชุดนี้น่ารักอะ ไม่เอาอะมีแล้ว มีแล้วอันไหนสวยนะ <laughs> มีอันไหนบ้างเนาะ ที่สวยๆอันนี้สวยจังเลยไม่เอาอะไม่สวย อันนี้ก็พอดูดีนะพอใช้ได้ ใช้ได้ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้เลย เวียนนี้สวยอะเอาเลย เอาเลยครับสวยมากเลยเลือกเลย มันสวยเฉยๆอะไร ก็ตอนนี้น้องน้ำก็สามารถเก็บตังค์แล้วก็เก็บเพชรแล้วก็สามารถซื้อของที่เราอยากได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อแบบ เผื่อแบบน้องน้ำจะได้ไปหาเพชรอีกจะได้มาซื้อของแบบนี้อีกนะคะเดี๋ยวน้องน้ำขอไปหาเพชรต่อก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปหาเพชรก่อนนะเดี๋ยวแบบจะมาซื้อเสื้อเยอะๆเลยค่ะไปไปก่อนนะบ๊ายบาย